พระราชวังจันทร์ เป็นแหล่งประวัติศาสตร์ที่สำคัญของจังหวัดพิษณุโลก ตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำน่าน เยื้องกับวัดใหญ่ หรือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ในประวัติศาสตร์จารึกไว้ว่าเป็นสถานที่พระราชสมภพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และกษัตริย์อีกหลายพระองค์
ก็มันก็มีคนพูดมีชาวต่างชาติที่เขาบันทึกเรื่องของพระราชวังเมืองพิษณุโลกอยู่ฝรั่งที่เข้ามาในช่วงสมัยสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยก็พูดถึงวังเมืองพิษณุโลกอยู่แล้ว เพียงแต่เขาไม่ได้เรียกพระราชวังจันทร์เท่านั้นเอง ชื่อวังจันทร์เนี่ยน่าจะมาจากว่า วังของเจ้านายในสมัยก่อนเนี่ย น่าจะเป็นวังที่สร้างด้วยไม้ที่สูงค่าไม้จันทร์ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อวังจันทร์แต่ก็ไม่ได้ยืนยันนะคะว่าจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า พอปี 35 เขาจะสร้างอาคารหลังหนึ่ง เป็นอาคารคอนกรีตขนาดใหญ่อะแล้วระหว่างที่เขาขุดตอหม้อลงไปเขาก็เจออิฐจำนวนมาก แล้วหลังจากนั้น พอปี 45 คณะรัฐมนตรีเขาก็มีมติที่จะย้ายโรงเรียนไปอยู่ที่ใหม่ตรง ที่ตำบลท่าทองห่างออกไปประมาณ 10 กิโลห่างออกไป จากที่เดิม หลังจากนั้นกรมศิลป์ก็เข้าไปทำงาน เริ่มที่จะทำงานอย่างเป็นระบบก็คือว่าก็ขุดเริ่มขุดตั้งแต่ปี 46
ครับ
46 47 48 49 ขุดเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็มีการบูรณะ ก็มีสภาพอย่างที่เห็นในปัจจุบัน
จากหลักฐานร่องรอยที่ปรากฏอยู่ มีหลายคำถามต่างถามกันว่าทำไมพระราชวังจันทร์จึงพังทลายลงไป ในหนังสือตามรอยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล กล่าวสรุปได้ว่า สาเหตุหลักที่พระราชวังจันทร์พังทลายลงไปนั้น ก็เนื่องมาจากมีรอยเลื่อนเป็นจำนวนมาก ซึ่งถ้าหากแผ่นเปลือกโลกเกิดการขยับตัวเพียงนิดเดียว ก็จะสามารถเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาได้ แต่นี่ก็เป็นเพียงสมมุติฐานเท่านั้น และเพราะเหตุใดพระปรางของวัดใหญ่ หรือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารที่อยู่ใกล้เคียงกัน อยู่ในยุคเดียวกันสมัยเดียวกัน จึงไม่ล่มสลายลงไป
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา มีบทสัมภาษณ์เกี่ยวกับไก่เหลืองหางขาวนะคะตอนนี้เราก็ได้อยู่กับคุณลุงสุชาติขาวสะอาดนะคะกลุ่มผู้อนุรักษ์ไก่เหลืองหางขาวนะคะจังหวัดพิษณุโลกค่ะ เราอยากจะทราบประวัติเกี่ยวพอสังเขปนะคะเกี่ยวกับไก่เหลืองหางขาวอะค่ะ
ครับไก่เหลืองหางขาวเนี่ยเป็นไก่พื้นเมืองของไทยเรา รุ่นสมัยพระนเรศวรนะครับ บ้านเขาก็จะอยู่ที่บ้านกลางนี่แถวหัวแทจังหวัดพิษณุโลกเรานี่เอง เขาจะเป็นไก่ที่ ให้คุณด้วยครับ ไก่ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเรา ที่ไปรบกับที่ไปตีกับไก่พม่าชนะมานะครับ ถึงขั้นเอาบ้านเอาเมืองกันนะ
หากใครเคยชมภาพยนตร์เรื่อง ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตอนองค์ประกันหงสา ก็จะพบไก่เหลืองหางขาว ซึ่งมีบทบาทสำคัญในตอนนี้มากด้วยครับ
ลักษณะเด่นของไก่เหลืองหางขาวเนี่ยเขาจะมีอยู่ห้าหย่อมนะฮะมีที่หัว ที่ไหล่สองปีกสองปีกเนี่ยนะฮะแล้วก็ที่ขาสองขา แล้วก็ที่หางเขาอยู่งอนรัดฮะงอนรัด ปากแข้งเนี่ยจะต้องสีขาวเป็นงาช้างเลยนะฮะ ขนหูก็จะมีสามสี คือมีสีขาวสีดำแล้วก็สีเหลือง ตานี่เขาจะเป็นตาปลาหมอตายนะฮะ เหนียงนี่เขาก็จะไม่มีเขาจะเป็นแบบว่า คางเหยี่ยวหรือคางนกยูงนะฮะเนี่ยลักษณะเขาคือเด่นของเขา ไก่เหลืองหางขาวนี่ก็มันเป็นไก่ของบ้านเรานะไก่ชนของไทยเนี่ย เราควรจะอนุรักษ์ไว้ฮะเก็บไว้ให้ลูกหลานไว้ดูภายหน้า ถ้าเราไม่อนุรักษ์ไว้มันก็หมดหายไป เก็บไว้ดีครับ เป็นไก่ของบ้านเมืองเราเลยเนี่ยไม่ต้องเอาไก่พม่าเลยไก่เราเนี่ยดีที่สุดสวยกว่าไก่พม่าด้วยซ้ำ
วันนี้เราก็มาอยู่ตรงพระวิหารของหลวงปู่มากนะคะ ด้านหลังดิฉันนี้ ก็เป็นแหล่งกำเนิดของสุนัขพันธุ์บางแก้ว แล้ววันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักสุนัขพันธุ์บางแก้วที่มีชื่อเสียงของจังหวัดพิษณุโลกให้มากขึ้นนะคะ
หมาบางแก้วมีบ้านเกิดอยู่ที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกพื้นฐานของบางแก้วเป็นหมาวัดค่ะ ซึ่งอาศัยอยู่ในวัดบางแก้ว โดยมีหลวงปู่มากเมธาวีเป็นเจ้าอาวาสวัดในสมัยนั้นค่ะ บางแก้วเกิดจากการ featuring นะคะ ระหว่างหมาบ้านกับหมาจิ้งจอกและหมาใน ด้วยความที่พื้นที่ในวัดแถบนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมบ่อยมากหมาก็เลยไปไหนไม่ได้ผสมกันเอง จนทำให้สายพันธุ์เริ่มนิ่ง และก็ทำให้มีเอกลักษณ์เฉพาะขึ้นมาก็คือ มีขนสองชั้น หางเป็นพวงหูเล็กตั้ง ดวงตาเรียวปราดเปรียวแล้วก็หวงของมากค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงแหล่งกำเนิดสุนัขพันธุ์บางแก้วนะคะ ที่วัดบางแก้วตำบลท่านางงามอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะคะ และเราก็ได้อยู่กับท่านผู้ใหญ่สมศักดิ์บ่องเขาย้อยนะคะ ผู้ที่จะมาเล่าประวัติเกี่ยวกับสุนัขพันธุ์บางแก้วให้เราได้รับชมรับฟังณบัดนี้นะคะ
ครับ ก็ความเป็นมาของสุนัขพันธุ์บางแก้ว ก็ถิ่นกำเนิดก็คือวัดแห่งนี้นะครับ หลวงปู่มากก็เป็นเจ้าวาดวัด องค์แรกที่สร้างวัดบางแก้วนี้ขึ้นมา แล้วก็มี สุนัขอยู่ตัวหนึ่งซึ่งได้ขอจากพ่อค้า สมัยก่อนกรมทางเรือ ก็สุนัขตั้งเป็นตัวเมีย ก็พ่อค้าได้มาพำนักที่วัดแห่งนี้ รู้สึกว่า หลวงปู่มากเนี่ยท่านรักสัตว์จะชอบเลี้ยงม้าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็ได้สุนัขตัวนี้มาก็ ไม่ยอมไปกับเจ้าของหลวงปู่ก็เลย ขอบิณฑบาตไว้ แล้วตอนนั้นเป็นป่าดงดิบ มันจะมีสุนัขป่าเยอะ สุนัขที่ ท่านได้ขอจากพ่อค้าไว้เนี่ยได้ไปผสม สายพันธุ์กับสุนัขป่าซึ่งเป็นความสวยงามของสุนัขสายพันธุ์บางแก้วแล้วก็มีความเฉลียวฉลาด รักเจ้าของหวงของ แล้วก็สีที่โดดเด่นก็จะเป็นสี ขาวน้ำตาล แล้วก็จะมีขาวดำ แต่ที่นิยมเลยก็จะเป็นสีน้ำตาล ดอกสีดอกน้ำตาลสีขาว
เราก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่นะคะ ที่ให้ความอนุเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับสุนัขพันธุ์บางแก้วนะคะ